สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft นั่นเองนะครับ Minecraft แล้วก็เจอกับไอ้ อุ้ย <coughs> ออกไปไป ไป ไป แขกผู้รับเชิญครับ <laughs> โอเคครับไปไปอย่าตีอย่าตี ไปไปงอนงอนก็ไม่ได้ละพกเตียงไปเลยไป ไป เฮ้ยเตียงกู ไปที่กล่องไปที่กล่อง ไปที่กล่องกล่องนี่ อ๋อ
เออเออ
เร็วเร็วพวกกล่องเร็วเอากล่องเอาของทุกอย่างออกไป โอ้ยเอาปอกเอาปอกเอาออกไปทางเงอ <laughs> ทุบหินทุบหินทุบหิน
ทุกคนเดียวเถอะ
ทุบหิน
ทุกคนเดียวดิ
เอา ไป
โอ้ยโอ้ย เออไปแล้วนะ
ไปกวดผมบอกว่ายังไงวะ ฮะ กวดบอกว่ายังไงอ่ะ
ไม่รู้
โอ้ไปไปรอด้วยรอด้วยA B เราไป A แล้วนะครับซึ่ง A ก็จะเป็นอย่างนี้ครับส่วน B ก็ใครไม่รู้อยู่นั่นนะ โอเค เอา จุก A แม่งหลอกว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวของดีไม่มี โดนเลย
เออเออ
ใครวะเอาตายเหรอ
อืม
มั่วละมั่วละ เอาโจ๊ะโจ๊ะ แล้วไปทำไมทางนั้นอ่ะ โอ้ เอ้าก็ทางนี้แม่งทางจริงนี่ไม่น่าเลย คือทางออกอยู่นู่นครับอันนี้อะไร เจ๊เน่เน่เอ้ไม่กล้องเลยไม่กล้องเลยไม่กล้องมาเงียน โอเคครับได้ diamond แล้วครับ โอเคได้ diamond แล้วปิดให้ ครับ <laughs> เนี่ย diamond ไงเห็นยัง เนี่ย diamond ไง
ไหน
เนี่ย
เออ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 
นี่ diamond ไปแล้วเว้ย คิดว่าซ่อนก็จะไม่เห็นหรือ ไป
เห็นละเห็นละ
คือทางออก คือทางโอ้มันเป็นภาพหลอกครับแม่งเอ้ย คือเราต้องฮุบนะ
ใช่แล้ว
ภาพหลอกชัดๆทำไมไม่ดูฮะ
ก็เมื่อกี้ทำไมก็เห็นบันไดแล้วทำไมมาแล้วไม่เห็นเนี่ย
ผมเป็นภาพหลอกไป เอ้า เล่นโอ้โห เฮ้ย creeper
ตายแน่
เฮ้ยรอด้วยชิบหายแล้วกู เฮ้ย creeper ไปเร็ว creeper ไปเลยไปดิว่าเอาชิบหายละ รอด้วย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  เอ้าไม่ทันว่ะ creeper อะ creeper ไปแล้วครับ creeper ไปแล้ว creeper มาแล้ว creeper ไปแล้วไปไปไปปิดประตูดิปิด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  creeper ครับแม่งเอ้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์
โอ้เฮ้ย diamond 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 เฮ้ย diamond diamond อะทำไงดี
โอ้ย skeleton
เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยแม่งเอ้ยเขามีไม้มาทำไมวะ diamond diamond โอเค เขามีไม้มาให้อยู่แล้ว โอเคครับ ซึ่งเราก็จะ craft pickaxe มาขุด diamond นะครับ อุ้ย เร่งอะใครเร่งเหี้ยอะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้ย โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ได้เกาะเอ้ยชุดเกาะเว้ย ได้ชุดเกาะแล้วชุดเกาะแล้ว ไม่ช่วยก็ไม่ให้เว้ยเย้
ไม่เอาเว้ยฮะ
โอเค เดี๋ยวไปขุดเพชรก่อนนะครับซึ่งเดี๋ยวขุดเพชรเสร็จเราก็จะได้สิ่งที่ไม่คาดคิดนะครับ
คิดขาดเลย
อ้าวเฮ้ยเพชรหาย มันต้องใช้ดาบเหล็กนี่หว่า โอ้โหเออ pickaxe เหล็กอะครับแม่งเอ้ย ไม่ได้กินเลย โอ้โห ไม่รู้เพื่ออะไร แล้วก็
โอ้ยเตียงนอน
ขอดาบไม้เลย อ๋อเอามาสองอันเอาดาบไม้ไป
ไม่เอา
ไม่เอา ไม่เอาก็ไม่ให้อะ โอ้โหกินให้หน่อยไปละไปละไปด้วยรอด้วยรอด้วย มีอะไรอีกแล้วเนี่ยอ้าวเฮ้ยเล่นอะไรวะ ทำไมยังโล่งวะ เอ้าบอกให้ไปไหนเนี่ย เอาเฮ้ยอ้อมเกมเหรอ
โอ้ยตก
เอาห้องอะไรวะห้องทำไมอยู่ทางนี้ เฮ้ยงอนเว้ย โอเคไปกดสอบแป๊บในกล่องมันมีอะไร คือมันโล่งหมดไอ้หามาก่อนแล้ว
ไปหาด้วยไปหาด้วย
โอเคครับงั้นนี้อ้อมไปอ้อมโลกไป จะเจออะไร
สักอย่างละ
ไม่เจออะไรเลย งั้นจะ ไม่รู้เพื่ออะไร ถอยแล้วกู ไปไป ไปยินดีที่รู้จัก
เออเออ
มีชุดก่อเอาไงเอาไงมีดาบไหมเอาไง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายแล้วน่ะ
ฮะฮะฮะเอาไหม ฮะฮะ
อย่าตายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าหาเรื่องเฮ้ย ไปอันนั้นสีแดงข้าอยู่สีน้ำเงินเอาเฮ้ย เอา เอา เอื้อข้ามมึงดิเอื้อ โอเคครับไป ของราชวังครับไม่ง่ายเลยกู สิกแซกครับอุสจุ อุจุ สีแดงจะลงไปสีแดง
โอ้ ตกอ่ะ
โอ้โหได้แรงบันดาลใจเลย
เอา
ไปที่นั่น
หานี่มันชอบขี้โกงอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเจ้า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 เด้ไปเด้อไปเด้อ ไปเด้อไปเด้อไปเด้อ ไปเด้อเย้ไปเด้อไอ้ย
ไปเลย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 
เอาเฮ้ยอะไรวะ เอ้า เพื่ออะไร คือมันบอกให้เราเล่นแบบนี้เลยเหรอ ฮึ
รอ
อย่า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 
โอ้ได้มาเกิดที่เนี่ยโคตรเสียดายอ่ะ
ไม่ใช่ เอากูจะ ยังไงเอ๊ะ
แล้วใครมาพิมพ์อะไร
คึงเร่ง เอออ๋อ นี่ยังไงวะ
ไอ้ ลงไม่ได้อะ
โห เพื่ออะไร อ๋อ แบบนี้ใช่ไหมมีบล็อกให้อยู่แล้วครับ
เอ้ยแม่งโคตรหลง
อะไรวะ
งง
งงกับด่านนี้ชิบหาย
งงละดิงงละดิ
อ๋อ โชว์
มันอยู่ไหนกันวะ
อะไรวะด่านเนี้ยแม่ง
ดูดิดูมันตีออกหมดเลยอ่ะ
ก็ไม่รู้
ดูดิ
งงกับด่านนี้อะโอเคครับงงกับด่านนี้มากเลย
ตัวเองเล่นไม่เป็นอ่ะ ง่ายจะตาย
ใครตาย
โอ้
โอ้โห
โคตรง่ายเลยนะเนี่ย
ยังไงวะ
ห้ามทุบเอาหมดดิ
มันทุบมันทำลายเองมัน
ดิ
เอาไอ้นี้ไป รู้สึกว่าด่านนี้มัน ไร้ประโยชน์ครับแม่งเอาดิงไป เอาดิงไปรับดิงไป เอาดิง ก่อขึ้นมาเลย ด่านนี้มันโปรโมทเกินแล้วเราจะขึ้นยังไง คือเราก็ไม่ได้เซฟด้วยนะครับ โอเคครับย่องย่องย่อง ย่องย่องย่องนะครับ โอเคครับย่องเสร็จแล้วก็ยังไงก่อน
เข้ามาอย่างอ่ะฮะ
What
เนี่ย
the fuck
ด่านนี้มาเล่นกันแบบนี้
โอเค
เอาไป
เอา
เออ
อะไรวะ
ฮัลโหล
จบเกม
ทำครับอย่า
แค่นี้ เองเหรอ สอง ดาบ อย่าบอกให้ตีกัน
หน้าจอนี่ผมมืดมืดว่ะ
โอเคครับแก๊งคิวขอบคุณบาย
เหมือนกัน หน้าจออย่างมืดแต่มืดว่ะ
ขอบคุณ ที่ดาวน์โหลดแมปมาเล่นใช่ไหมอ่านไม่ออกนะ ขอบคุณมากที่มาโหลดเล่นโอเคครับคือก่อนจบเราต้องตีกลับไปหานั่นนะครับ มันบอกแบบนั้นนะ ซึ่งผมจะได้ล่ามันเป็นฆาตกรนะครับ
มาดิมาดิไม่กลัวแค่นี้
โอ้โหแม่งขึ้นไปละ มาดิ ลงมาดิว่ากากว่ะ
มาดิขึ้นมาดิ
กล่องให้เว้ย
โอ้ไอ้ที่ของ
กากเว้ย
ได้ขนาด
กากว่ะกากกากกาก จริงๆมาดิวะ มาดิมาดิมาดิรอไปอยู่เว้ยอยู่นี่เว้ย โอเค ลงมา
ไม่ลง
เรียกอะไรวะเร็วลงมา
ไม่ลง
ไปแล้วเออ
จะเล่นไหมครั้งนี้มึงเห็นหน้ามันตลอด โอ้จัง
โอเคหลับละ
เด้อ
เร็วมาเร็วมาเร็ว
เอาเออเออเออ
อุ้ย ไอ้เหี้ยอนาคิน ไปแล้วกูไปแล้วซิ่ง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  ลงมาลงมา
ไม่ลง
ยิงเฮลมี โอเคครับซึ่งเรากำลังฝ่าซอมบี้อยู่
แล้วมันก็จะตายมันตาย4 วิ
โอเคครับดาบไหมเคยเห็นไหม ฮะเคยเห็นไหมไอ้เหี้ยแม่ง ใครอยู่บนงานขอให้เป็นหมัน
ไม่เกี่ยว
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ เออ โอ้ยฆ่ามันดิ ฆ่ามันดิ บอกให้ฆ่ามันไง
ไอ้ทำไมไอ้ตัวคนดีวะ
บอกให้ฆ่ามันจบไหม
เออเออไม่เกี่ยวเลย
เอ้ยเจ้าวิ่งซิ่งซิ่งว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 ิ่งซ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 ิ่ง
โอ้ดาบอีกเตอะ นี่งานนี่
โอเคครับ วันนี้เราก็จะปิดตัวขอปิดตัวอีกหนึ่งครั้งแล้วก็จะเล่นด่านอื่นครับ โอเคครับโอ้ขอบคุณที่รับชมกันครับไปละ เฮ้ย อู้